หลังจากเราเป็นนักมวยวันแล้วค่ะ สิ่งที่ตามมาคือชื่อเสียงเงินทองอะไรต่างๆมากมาย
ครับ
มีสาวๆเข้ามาด้วยไหมคะ
ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครครับ
นี่ โฟกัสเรื่องการต่อยมวยมากกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องชกมวยครับ แล้วก็ต้องดูแลแม่ให้ดี เพราะว่าถ้าผมยังเลี้ยงแม่ไม่สบาย
อืม
ผมจะไปเลี้ยงใครได้
ให้เลือกมาแบบตั้งแต่ต่อยมา1แมตช์ที่ชอบมากที่สุดในผลงานของตัวเองแบบมันจังเว้ยอย่างเงี้ย
มันจะมีแมตช์ที่2ที่ผมมาชกในวัน
วันเหรอฮะ
ใช่ครับ ต่อยตอนนั้นผมได้ double bonus 700,000
อ่า
ก็มันนะครับ ก็ผมได้นับก่อน แล้วผมก็โดนนับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ โดนหมัดครับ แล้วก็ผมก็ได้นับอีก แล้วก็ชนะน็อก
อ่าอุ้ยก็เรียกว่าสูสีเลยนะถ้างั้น
ใช่ครับ มีทั้งสับศอกได้นับ ทั้งต่อยหมัดได้นับ แล้วก็เตะก้านคอชนะน็อก